เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2556 กองกิจการนักศึกษา ร่วมกับ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จัดโครงการประกวดสุนทรพจน์อุดมศึกษา เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามรอยพระยุคลบาท ช่วยชาติได้อย่างไร ณ ห้องประชุมอาคม กาญจนประโชติ ชั้น 4 อาคารอำนวย ยศสุข ภายในงานมีนักศึกษาเข้าร่วมชมการประกวดเป็นจำนวนมาก
คือการอดทน อดกลั้น
รักเธอ เพราะฉะนั้นคำไหนที่เป็นคำว่าเวลาเพื่อนเราออกเสียงชัดมาก
ความสามัคคีของชาวไทย จะนำพาประเทศชาติให้เจริญวัฒนา คำว่าความสามัคคีนั้น หากประเทศชาติใดบ้านเมืองใดมีไว้ ผู้คนในชาติมีความสามัคคีแล้ว
โกรธ ถ้าเราทุกคนนั้นไม่โกรธระงับจาคะโมหะของเราได้
แสดงความชื่นชมยินดีก่อน ขออนุญาตประกาศรางวัลชมเชยก่อนนะคะ รางวัลชม
ได้สิทธิ์เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยเข้าประกวดในการ กล่าวสุนทรพจน์ในระดับภูมิภาคที่มหาวิทยาลัยนเรศวรครับ รางวัล 2,000 บาท และเป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยในการประกวดในระดับภูมิภาคครับ